ว่าไง
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็ได้อยากร้อน เดี๋ยวรอก่อนรอสีต่อไป
มาจะกล่าวบทไปเราสีฟ้าขอเล่าขานอยุธยาเมืองสวรรค์ที่ยาวนาน จะนำเสนอเหตุการณ์ให้ท่านชม พวกเราทีมกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์คณะสีฟ้าโรงเรียนอยุธยานุสรณ์ขอนำพาทุกท่านเข้าสู่การแสดงที่สะท้อนให้เห็นเกี่ยวกับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมืองแห่งอนาคตที่พัฒนาไปไกล ทำให้เป็นจังหวัดต้นแบบทางด้านการพัฒนาที่ทุกคนก็ขนานนามให้เป็นดั่งเมืองฟ้าเมืองสวรรค์ เป็นจังหวัดที่มั่งคั่งทางด้านเศรษฐกิจอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและอาหาร ทำให้เป็นตัวอย่างทางด้านซอฟต์พาวเวอร์ครบทั้งห้าด้านไม่ว่าจะเป็น food แฟชั่น film festival fight มาถ่ายทอดการแสดงให้ทุกท่านได้ชมภายใต้การแสดงที่มีชื่อชุดว่า Soft Power of อยุธยา หากทุกท่านพร้อมแล้วขอเชิญรับชมรับฟังได้ณบัดนี้ แนวทางวัฒนธรรม สิ่งชี้นำความเป็นไทย ยืนหยัดอย่างเกรียงไกร อดีตการเนิ่นนานมา จากรุ่นมาสู่รุ่น สืบทอดคุณอันสูงค่า สร้างสรรค์ภูมิปัญญา ร่วมรักษาสืบต่อไป ธรรมเนียมประเพณีสร้างวิถีที่ยิ่งใหญ่ รู้ค่าประเพณีไทยใช้ถูกทางจะสร้างคุณ พระมหากษัตริย์ผู้ทรงธรรมพระมหากรุณาธิคุณปกเกล้าชาวไทย ทรงเป็นทุกลมหายใจของปวงประชาราษฎร พระมหากษัตริย์ที่พรั่งพร้อมด้วยทศพิธราชธรรม พระบารมีเหนือใดในล่าเพื่อทวยราชทุกชาติให้ร่มเย็น ความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เท่านั้นที่จะทำให้คนไทยอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขยั่งยืนนาน พวกเราขอนำเสนอบทเพลงพระราชนิพนธ์ลำดับที่สามสิบสี่ในบทเพลงแผ่นดินของเรา แต่หวนหลังครั้งก่อนเล่าย้อนกลับ ทวนลำดับชาติไทยเพื่อให้เห็น แผ่นดินเกิดการสร้างนั้นยากเย็น ก่อนจะเป็นก่อนจะมาเรียกว่าไทย
ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุข สำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา
เปลี่ยนเสื้อกี่รอบ ฮะ ตอนนี้สามเปลี่ยนไปสามรอบแล้ว
พี่น้องท่านช้า สุขทวี ซับจากพื้นดิน
เห็นที่ครูเห็นบอกยัง
สิ้นจากนาที
ไม่เห็น ก็เธอถามว่าซูมใช้ยังไงใช่ไหม
มีสิทธิเส
ซึ่งมันตอนนี้มันใช้ไม่ได้ใช่ไหม
รีสันติ
ถามแล้วเรา
พร้อ
ใช้ตอน
มมือ
ซึ่งใช้มือก็ได้
รักชาติของเรา
บังเด็กอะบังเด็กอะบังเด็กอะ เฮ้ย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  อ๋อ แล้วใครที่หายหายรอสิ อะไรนี่ถือดาบแล้ว สีม่วงอ่ะ skin skin ประเทศไทยสีม่วงสีม่วงเท่าไหร่วะเนี่ย
โอ้ย
รอไปชาร์จตรงไหน
ฮะ
ชาร์จตรงไหน
ชาร์จ
ข้างหลัง ข้างหลังนั่นนะครับ
ไหวอยู่ใช่ป่ะจะให้เขาเปลี่ยน
ฮะ ผมเพิ่งมาเนี่ย
เราจะกลับไปตีส่งแน่เลย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะยุติการจับเวลาการแสดงค่ะอยู่ที่ สิบสอง นาที ยี่สิบเอ็ด วินาที ตอนนี้จับเวลาในการเก็บอุปกรณ์ของสีฟ้าค่ะ
ตอนแรกกูคิดว่าอะไรวะ คิดว่า เซีย ทูที่เป็นเซียทูจริง
ไม่ใช่อะไรหรอก อย่าด่ามาก
ตอนนี้กำ